สวัสดีครับ วันนี้ก็ฤกษ์ที่ผมให้นะครับ ก็เป็นฤกษ์เร่งด่วน พอดีเพิ่งเจอเมื่อเช้าเหมือนกันนะครับ ก็คือวันนี้วันที่ สิบห้า ธันวานะครับ ก็จะมีฤกษ์จริงๆวันนี้มีฤกษ์ดีหลายช่วงนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่ยังใช้ได้และยังเหลืออยู่ก็คือช่วงบ่ายนะครับ ก็จะมีฤกษ์นะครับ ก็คือบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง บ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ทุ่มถึงสามทุ่ม แล้วก็ห้าทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหลักเกณฑ์ที่ผมส่งไปสำหรับคนที่เป็นลูกศิษย์ผม แล้วก็คนที่มี ไลน์ at fengshuiX นะครับ ผมก็จะส่งรายละเอียดไปแล้ว รวมไปถึงที่หน้าเพจด้วยนะครับ ก็ไปอ่านขั้นตอนกันได้ แต่คลิปนี้ผมจะอธิบายว่าทำไมฤกษ์นี้ถึงดี แล้วก็ถ้าอยากเพิ่มพิเศษเข้าไปมีอะไรบ้าง คืออย่างแรกเลยนะครับ ในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ ในทิศเหนือนะครับ ก็จะเป็นดาวประจำปีก็จะเป็นดาวเก้านะครับ ส่วนดาวประจำเดือนและประจำวันก็จะเป็นดาวสามและดาวสี่ ซึ่งดาวสามและดาวสี่เป็นธาตุไม้ก็จะไปก่อเกิดดาวเก้าซึ่งเป็นธาตุไฟ ก็จะทำให้การแข่งขัน การแย่งชิง หรือทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนะได้ดีนะครับ ก็คือดาวเก้าคือดาวแห่งความประสบความสำเร็จอยู่ที่ทิศเหนือนะครับ เป็นดาวประจำปีและประจำเดือนและประจำวัน ส่วนทิศใต้นะครับ ทิศใต้ก็เป็นดาวแปดประจำปี ซึ่งหมายถึงโชคลาภนะครับ ความมั่งคั่งนะครับ การเงินนะครับ ดาวสองประจำเดือน ซึ่งโอเคอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ ทำงานหน่อยนะ หรือต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ในการออกแรง ส่วนดาวสามนะครับ ก็เป็นดาวประจำวัน ซึ่งสามกับแปดก็จะเป็นคู่ภาคีกันนะครับ ในภาคีเพลิงภู เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าให้คุณทั้งคู่นะครับ เคล็ดลับพิเศษนะที่เพิ่มเข้าไปให้ก็คือว่าใครที่ใช้ตั้งเทียนหรือตั้งตะเกียงนะครับเขาเรียกว่าตั้งตะเกียงเจ็ดดาวนะ แต่กรณีนี้ผมให้เพิ่มเป็นเก้าดาวเลย ก็คือการตั้งตะเกียงนะครับ สมมติว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้นะ เรานั่งหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ นั่งหันหน้าไปทางทิศเหนือนะ อ่าซึ่งเราจะหันหน้าหาดาวเก้าธาตุไฟ หลังพิงทิศใต้ ซึ่งเป็นดาวแปดธาตุดิน เพราะเนี่ยไฟจะก่อเกิดดิน โชคลาภจะวิ่งเข้าหาเราได้โดยง่ายนะครับ แล้วก็การจุดตะเกียงนะครับ ทั้งหมดเก้าดวงให้ทำเป็นลักษณะของกลุ่มดาวเหนือดังนี้นะครับ ก็คือดาวหนึ่ง ดาวสอง ดาวสาม ดาวสี่ อย่างเงี้ยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะจนดาวเจ็ดนะครับ เพราะเนี่ยในช่วงห้า หก เจ็ดนะที่มันเป็นพุ่งตรงเนี้ยให้เรา ทิศทางของห้า หก เจ็ดให้หันไปทางทิศเหนือ นะครับ แล้วก็ดาวแปดกับดาวเก้าประกบคู่อยู่ด้านข้างทั้งหมดเก้าดวงนะครับ เช่นเดียวกันนะครับที่ทิศใต้เราก็จะหันอย่างนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนห้า หก เจ็ดเนี่ยจะชี้ไปที่ทิศใต้นะครับอ่าแล้วเราก็นั่งอยู่ระหว่างเทียนสองชุดนะครับนะการที่ทำแบบนี้นะครับก็จะเพิ่มโอกาสเพิ่มโชคลาภแล้วก็ฤกษ์ที่ให้นะครับก็เป็นฤกษ์กระตุ้นที่เร่งด่วนนะก็คือเอาว่าพรุ่งนี้วันที่สิบหกแล้วนะเผื่อจะมีอะไรดีๆเข้ามานะครับก็ลองดูครับนะไม่เสียหายอะไรใครสะดวกช่วงเวลาไหนลองจัดเวลานั้นเลยนะครับ ขอบคุณครับ